ครับผมสวัสดีครับผม อ้าย
แขจักเหลวะลูก
เรื่องแขวนะ
สบายดีตอนเที่ยงเด้อพี่น้องบ่สุขุสุคน
อ่าสบายดีพี่น้อง
แขจักเหล่มได้บ่คำนะ
หกเหลี่ยมแล้วบ่หกเหลี่ยมแล้ว
หกแล้
หกเหลี่ยมแล้ว
ว หกเหล่มแล้วเด้อปะลุงเด้อแขวนี่นะหกเหล่มแล้วออกแล้ว ตอนเที่ยง
อาจารย์เทียมเทียมอาจารย์เทียมเทียม
เบิ่งสภาพอากาศให้
แม่เอานี่นี่แม่
ยัง
เนี่ยนะมันไม่ดอก
บ่
เออเฮ็ดไข่เอาแหละ
อันนี้
เฮ็ดไข่เฮ็ดปวก
เห็ดปัว
กำลังล่างเฮ็ดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปหาบัวานนี่แหละ เฮ็ดปวกกระดอกบักใหญ่แต่ว่าออกบ่หลายดอก น้องเนยกับน้องนาซากำลังช่วยกันล่างสบายดีปะลุง
สวัสดีป่าลุง
โดย
สวัสดีป่าลุง
สองสาวช่วยกันล่างเฮ็ด
บ่เฮ็ดอะเฮ็ดปวกอันนั้นนะ
อืม ถ้ามันสะอาดแล้วก็มา ล้างแล้วก็มาหาน้องน้ำ
โอ้ย
อ้าวขนาดจนเที่ยงจนบ่ายเขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้ขึ้นเขาเจ้าก็เร่งอยากแล้ว
อะไรเปิ้ล
คือกัน
อะไรเออ อะไรเออ
อืม ยังดำหน้าอยู่นะ
ดอกมัน เอาไหมนะ
อ่ะได้แล้ว
มาทิ้งมาดิ
มื้อนี้กำลังสิแกงหน่อไม้เพิ่น มื้อเที่ยง แกงหน่อไม้ใส่ยะนางใส่ผักขะแยงอ่อน ผักขะแยงเก็บมาจากทุ่งนาพู้นแหละ งามงาม กำลังตำข้าวเบื่อ
ตำหนึ่งบะ
ใส่เห็ดลงไปแล้วเห็ดปวก กำลังเดือดพุดๆเลย นี่พี่น้องเลย ใส่บักหอยใส่ เนื้อน้ำจักหน่อยมันจังนัว ใส่ปลาแดกบ้านๆนี่แหละจ้ะ นี่อ่ะ ผักขะแยงลงไปใส่ผักขะแยงหลายได้รอบนี้ ผักหยังกับบ่ทอผักขะแยง คือว่าใส่ผักขะแยงลงไปแล้วมัน มันแม่นโลดหั้นนะ มันก็ตามคนมักเนาะบางบางคนก็บ่มักก็มี บางคนก็สิเลือกใส่ชะอม ปิดไว้แล้วก็พร้อมกินแกงหน่อไม้ไล่มื้อนี้ ที่พ่อปู่ซื้อมาเมื่อวาน มาแกง
อาเตะมันตัวนี้นะ
สุกเป็นที่เรียบร้อย แกงหน่อไม้
เอาบ่พังละเตะมันจะนอน กูกูอืมไปเตรียม
บืนมันก็ <laughs> เอาหน่อยๆ
จับแขนจับขาลงหมูลูกเอากูลูกลงหรือบุเอาถือ
ถึกเรียบร้อยลงเลย
เอากูลูกกู
อ่ะเดี๋ยวแม่ป้อน
ระวังเลือดปฏิผาดได้ดี
เผ็ด อ้า วนะ เออ
มามาแม่ป้อนมา
เอ๊
พอดีพอดีอยู่
สบายดีพี่น้อง
อ้าว กัดมือกันได้
มาจิบมาจิบมา อาชามาเลยอาชาเห็นยังได้ดิ
นั่งอีกยัง
ขอพันได้จะป่าลุง
ยังลงเสือตัวเก่าอยู่ บ่มีเสือใส่ เจ้าคือบ่มีเสือ
อ่ะซักมือว่านนี่ฮะนะ
ลงหลายไปแม่บดพี่เว้นไป
เมื่อค่ะ
สวัสดีป่าลุงเป็นตะโปงหันดิ
อืมใส่รถใส่รถไปใส่ ใส่ได้แหละของว่าโอพิวของว่า แซ่บมาเดี๋ยวมาลุงกินข้าวน้ำกันนะ
มาดีพี่น้อง
ข้าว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 
มากินข้าวกัน
เดี๋ยวพี่อีกแล้วค่ะให้มันต่อยยังค่ะ
กินสี่คนหาคน
แกงน้ำใหม่ไร
สวัสดีป่าลุง
ผู้อยู่นี่ เอา
ตัวตัวตัวบอลมาใส่ตัวนี้
บวง
ใส่มา ใส่เราเยอะ
อยากนะฮะ เลย
ไม่อยากเอาไทยหน้าบ่ เอาเลยหน้าไก่
แม่ บ่แม่น ผู้ผู้ไทยเมื่อแล้วนะนะเขาไทยฮะ
ครับ
ไอวัดขนาดเมือง
อืม จังหวัดนั้นได้ไทยฮะ
จังหวัด
อืม
แกงหน่อไม้ไล่เป็นยังไง หน่อไม้ไล่หน่อไม้เลี้ยงนอก
ไม่ไร
ใช่บ่
ชอบแม่มึงเอาไปนะแต่มึงก็ได้
อืมไออยู่
ทำไมไรก็หน่อไม้เลี้ยงนอกก็เลยแซ่บอ่ะ
พอกันไหมจ๊ะ
เลี้ยงนอกมันสิหวานเนาะ
ไม่ใช่ไม่ให้ไปขายบ่
เฮ็ดไปขายให้ ให้คนอื่นแล้ว
อืม น้องเขาจะมาเนี่ย
เขาให้เป็นเม็ดค่ะ เขาไปให้เป็นเงิน
อืม อืม เอา เป็นอยากเลย
มันเขาเล่ามากไปจ้ะ
ไอ้นี่ด้วย
จังหวัด กินทำ
สวัสดี ก่อนเลย
ไม่ได้เลยพอนะ
อายบ่
อ่าบอกลุง
ถ้าไม่อายเอาอาย
อืมคนในบ้านห้องพ่อบ่
เขาจะนำชูนิ้ว พอแต่ห้องตึกแบบ เอ็นพอจะยังจะยังมองหูหูพอ อะไรห้อง พอนะ
มีพี่น้องเอฟซีเพิ่นถาม น้องอาซ่าเนี่ย พ่อเป็นคนไทยบ่เพิ่นว่าบ่แม่นจ้ะเป็นคนลาวคือกันนี่แหละแต่ว่าไปทำงานอยู่ฝั่งไทย อยู่ฟาร์มงัวก็เลยได้เรียนอยู่เทอมหนึ่งบ่อยู่ฝั่งไทย
นี่เป็นปออนุบาล
อืม
ถ้าไปหาของเอาไปเลยไปหาของไปเลย
ไม่ได้เฒ่าเลยเนาะ อยู่อยู่ลาว
เฒ่าก็แห้งนะ
แต่ยังหน่อยเขาบ่ได้ไปแล้วบ่มีใครไปส่ง มีอะไรปออนุบาลก็อยู่ลาวก็
นี่ค่ะ
อืม
เขาชวนอยู่จริงค่ะ
อนุบาลค่ะตอนเที่ยงมากก็นอน ก็เที่ยงมากก็นอนเหรอ
อืมนอนผัก
มันเถอะว่าอยากนอนก็ลืมตาอยู่แหละ
กินนมอยู่
หืม
อยากกินนมอยู่
แล้ว
นมเห็นไหมจะหายบ่ กินข้าวน้ำพร้อม
เขากินข้าวเที่ยง
ตื่นมาแบบกินเขาวันนี้แล้วก็เล่นวันนี้เขาแล้ว
อืมแซ่บ อืม พอมาทำคนทุกข์อยู่
มันดูเสือพะนะ
เนี่ยเนี่ยไปอีกนึง พอละ
คือแทนซี่ เนี่ย
ไออีกแล้วเบิดเลย
เบิดเลยบ่
ไออีกแล้ว
อ่า
ให้แม่กินแม่
แล้วบ่ให้หนึ่งนะ นะชา แล้วนะเขาดำให้หนึ่งนะ แล้วบ่ให้หนึ่ง ยังทันแล้ว เบิดกะบ่
กลายเป็นน้ำหายดำแล้ว
หมดละ มันจะอ่าง
เขาสีดำสิ
เราเขารับมึงห่างเลยช่องให้เลย อืมมันทราบมาห้อยมันนอนบักไง ซุป
นอน
กิน
ขอบใจ นี่ดีค่ะ
ใจ
นี่ต่อย
ใช่ปะฉันอยากห้อยตัวก้นเด้อบ่
เบิดเลย
เบิดเลยอื้อถึกเลย
เป็ดผู เมื่อวานมันชื่อนี้เป็ดผูตกรถไฟ มันจะ
ตกเองมาเถอะ
เก็บเองเก็บเองเลยเนาะ จะไม่ได้มาแต่ตอนนั้นนี่
เอาไปใช้
อ่ะลงเตียงน้ำแข็งเนาะ
อืม
เมื่อวานนี้ อืมซื่น
สบายดีเป็นหรอวะ
เมื่อวานมันซื่นนะครู
ไปได้มาแต่ใช้เนาะอันนี้นะ
โอ้ย
ใหญ่นะไม่หย่าเลยอันนั้นนี่นะ เดี๋ยวชิมาหอดหน้าแหละเอิ่มเลยว่ะ บ่เอาทำได้ได้ไม่หย่าบ่
งานมันมีอะไรคะ
บ่เลย
น้ำมันมากินเลย
กู มาหาเห็นใบเห็ดหลุมไปได้มาแต่ซ้ายออกออกออกเดี๋ยว
กินเบิดแล้วก็ไอ
จักหน่อยขึ้นอีกแล้ว เอาเด้อ ไก่แล้วบ่ไก่แล้วบ่ไก่แล้วบ่
ตั้งมือ ว่าไว้ว่ามันกินเด้อ เสร็จได้ไป อืม
ไปกันบักงาน
มึงไออยู่บ่
อืม ไอ้บ่ค่ะ
มัมมัมสิ
คือบุขึ้น
มัม
มาให้เย็นค่ะ
มัมมัม บ่อีกเลย
อืมหาย
อืม
เบิดไว้กระโดดเดียวเว้ย
คือหอนแท้มือนี่นะ
มันเอาเห็ดปวกเคยเนาะ เห็ดปวกโคกแล้วมันสิออกเนาะ
อืม
เห็ดปวกโคกมันไม่ได้เห็นเลย ได้เยอะนึงได้จ้ะ
อืมไอ้อะ
เห็ดคือแม่ยาวะ
ไม่ง่ายเออเห็ดยังเห็ดเพิ่นเป็นตัวแทนนะบ่ บ่
อืมหัว อืม
ฮ่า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 
โอ้ย หยุดหยุดหยุด อืม พูดเนาะ บ่เจอกันนั่น บ่ได้ปากเลยมันไอโลด กระโดดแล้วเว้ย
ตัวเป็นตัวแทน
ตัวแทนบ่นี่มาหาม
อืม ตัวแทนไหมอ่ะ
อืมจุกปากลืมเลยยามั้ง
อ่ะมา
เริ่มมันติดพอเด้อ ยังสิเห็ดอยู่
โอ้
อิ่มแล้วเนาะ
จังไงจังไงมันกี่พอ
ใช่
ยัง
ลง ลงยังอ่ะมียังก็ได้
ยังเบิ่งอยู่ เบิ่งนู่นอันนี้อยู่ อืม ยังลูก อืม
หันมาแล้วบอสเนี่ย
อืม
อะไรอ่ะ
มันจะหันหน้าเนาะ
อืม
น่ะ เฮ้ย เฮ้ยลูกอีใจใจช่วยๆนั่นนี่
เออเขามารับส่งบาทแล้ว ฮะก็เขามาบ่
หน้ามักซิดามีนะ อยู่หน้ามักซิดามีนะ
ตรงนี้
อยู่บ้านใหม่ครับ
ว่าถุงแกมบ้าน
เมื่อบ่
เมื่อ
เมื่อลำหน้าเลย
เมื่อเมื่อ
เมื่อลำหน้าบ่เมื่อเลย
อืมเมื่อ
เมื่อถึงฟ้าเลยผมเมื่อ
ถ้าก็ยังเมื่อบ่เนี่ย เอาจะจัดอยู่
พี่ไม่ได้ว่าแย่เมื่อ
เดี๋ยวก็อุ้มมารออยู่เดี๋ยว
อืม บ่มีหมูดำเนาะ มันเบิกดำอะไร
ให้คนที่รอแล้วคนมือจากดำกันเนาะ ไป
ฮางะฮางะ
เป็นปีกับพระจัก
อีกอ่ะ รู้สึกว่าจากมีเนาะปั้นยังบ่เห็นมีเนาะ
อืม
แต่เก่าจำมาแล้วเขาลังถือเป็นคนที่รอขาย
มันจะดับเบื่อ อ่า
ไก่แม่ ดอกไก่สีดับแล้วแหละ
อืม
เจ้าข้ามหัวบ่ยังอึดเนาะ
อืม
แต่เมื่อบ่
แม่
เมื่อไรถึงมา
จะว่ายังไง
ความมือข้ามเมื่อบ่
ฮะ
ทางมันเปื่อนหมดแล้ว
ทางแหง
เนยลืมเลยไปจักเนยไม่เคยเมื่อจักเสือ เคยแค่นึงเนาะ
อืม
จะแต่งงานกัน จะหอมหอมแก้มพญาเลยติดแก้ม
เป็นยังจืดเลยใส่จะเลยละเคยเมื่อแค่นึง
ได้เลยแม่ไม่ท้าเขาดึงห้ามขึ้นมือขึ้นรถ
ยันยันแน่ลงบ่แม่
อืม
อะไรห้ามห้าม
จะดึงขึ้นมาแต่ว่า
รถก็รถกับเสียงกับเป็นตะยานเป็นตะยานเสียงอะไร
ยังไม่ได้รถคุณได้ไปเลยจะขี่มาเลยแม่ ของเก๋ชายบ่
แม่นบ่นักขี่รถโก้ไปรถพามาคุณ
รถแบบ เป็นรถแบบแบบคันสีขาวได้
ทำอะไรวะ
ตอนนั้นรถได้เขาจะซ่อน
ตะกะลีตะกะลีขี่
ตอนไปเหรอ
อืม
มาแล้วรถเอื้อกระทิน
อืม
อืม อืมเขามาซ่าอะไรนะ
นั่นน่ะขี่วิโก้ ขี่วิโก้มาก่อนใช่ไหม
อืมมาถามเมื่อก่อนเนาะ
แต่เราดึงทำเมื่อฮะจะอยากหาย จะอยากหายเมื่อไหร่
บ่จากมา
เมื่อไหร่จะอยากหายวะ ไม่อยากหาย คือบอกกิน
ไปดึงขึ้นรถมาแต่ว่า
ตักออกมากินด้วย
เดี๋ยวเพิ่นลงที่ก็
อืม
น้องหน่อย คำพองก็อยากไปบ่
ไปจะไปหายไป
อืม เบิดอีกแล้วบ่เออ
บ่หายไปน้ำบ่ขี้ดื้อ บ่หายกินบ่หายบ่หายไปน้ำกิน
กินแกงหน่อไม้อันนี้นะคำพองนะค้ากินจะหมาไทยแล้ว กินเลย
ม่วนพักแต่บ่
อืม เฮ้ยคือผู้เฒ่าอะไรเนาะ
ต้องกิน อืม ห้องผู้เฒ่าเนาะ
อันนี้ได้จ้ะ จะอันนี้ได้จ้ะ มันเป็นอะไรอันนั้นน่ะ
นี่กับผู้เฒ่าคือกันนี่กะ
คือคำพ่อมันไงมา
โอ้ยผู้เฒ่าคนรอได้คนรอคนรอ
จิ้มเลย น่า ก็แล้วว่าสีสุดอันนี้อยู่
ต้องใจได้ไหม อืมอืม
อื
อ่ะ
ม ไม่ใช่
ถึงบ่วันนี้ซื้อหันขาบ่
ไปแกล้งง่ายกัน
เป็ดก็นอนตากแดดด้วย
อืม
พอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อไปเลยลาไปลงไม่นำเลย
ลาเลิกจะป่าลุงบ่ทุกคนนะจ้า
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
อ่ะ